หายตัวมาสื่อนัทจิราเดชสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ NatZilla นะครับผมเข้ามาสู่บทที่ 8 กันแล้วของอีเวนต์ gudaguda Yamatai ปี 2020 นะครับผมซึ่งเราเนี่ยก็เพิ่งต่อสู้กับ raid boss กันมา และตอนแรกเนี่ยก็นึกว่าต้องจัดการ raid boss ให้ครบก่อนถึงจะสามารถไปเนื้อเรื่องต่อไปได้นะครับผมแต่อันนี้จัดการไปได้ 4 ตัวแล้วแต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ปลดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าปลดมาเพราะว่าถึงเวลาหรือว่าแค่จัดการแค่ 4 ตัวก็พอหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราเข้ากันเลยดีกว่า ไม่มี battle นะครับผมเป็นบท 7 เอ้ยบท 8 ชื่อตอน ยามฝนพรำผู้บ้าคลั่ง และไร้เทียมทาน 1/2 ก็มี 1/2 เดี๋ยวก็จะมีแยกอีกอันนึงนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทำไมถึงต้องแยกเป็น 1/1 1/2 นะ ไป อ่ะตัดมาทางฝั่งเซริซาวะสินะ หัวหน้าครับ การบุกรุกของมากาสึคามิล่าช้ากว่าที่คาดการไว้ครับ ดื่มเหล้าแล้วสิแก โห หมายความว่ายังไงกัน ดูเหมือนว่าพวกเขาน่ะจะพยายามต่อต้านกันอย่างเต็มที่นะครับ <laughs> เป็นพวกไม่รู้จักยอมแพ้เลยนะ มันคงไม่รู้หรอกนะ ถึงแม้จะทำลายมากาสึกามิไปแล้วเนี่ย มันจะฟื้นคืนชีพคืนกลับมาทันทีน่ะ ปล่อยมันทำตามใจไปแล้วกันนะ ปล่อยให้มันเนี่ย พยายามกันอย่างเต็มที่ และก็เจอแต่ความสิ้นหวังที่โดนทำลายทิ้ง เหมือนดัง ชินเซ็นกุมิยังไงล่ะ นะ ยามานามิคุง เซริซาวะซัง เรื่องแบบนั้นน่ะ กรุณาอย่าพูดได้ไหมครับ แทงใจดำกันเหรอ <laughs> ไม่สมกับเป็นยามานามิคุงที่ใจดีเลยนะ จะว่าไปแล้ว ไม่เห็นไอ้เจ้าไซโต้คุงเลย เป็นอะไรของมันน่ะ คิดเผื่อเอาไว้ ก็เลยส่งไปดูการเคลื่อนไหวของพวกเธอนะครับ อย่าเลยอย่าเลย ขี้เป็นห่วงจังเลยนะ มาเอาเหอะ โอ้ย เอาเหล้ามาสิ ฮ่อรับทราบครับ ถ้าไม่ตาย himiko พันช์ เปี้ยงแตก เฮ้ย เฮ้ย นี่มันตัวที่เท่าไหร่ของคะเนี่ย ไม่เท่าไหร่หรอกจ่าตูก็จัดการไปราว100 กว่าตัวเอง นั่นสินะ ลืมนับไประหว่างทางแล้ว เฮ้ย ถึงแม้จะเป็นฉันเนี่ย ก็รู้สึกคอแห้งขึ้นมาแล้วนะคะ ถ้ามีเหล้าให้ดื่มสักหน่อยเนี่ยจะดีมากเลย กินเหล้าระหว่างต่อสู้นี่นะเธอ ทุกท่านคะ มาคาสึกามิฟื้นกลับมาอีกแล้วค่ะ ไปกันเถอะทุกคน อีกแล้วเหรอ ไปกันเถอะ เพื่อของโว เพื่อไข่ทอง แต่ไข่ทองหมดไปแล้วนี่หว่า ไปกันเถอะค่ะ ที่ด้านหลังน่ะ โนบุคัตสึกับทุกคนกำลังพยายามกันอยู่ ต้องทวงเวลาให้ได้ โยส ไปเลยนะ โอคิตะ อย่าหมดแรงก่อนล่ะ เฮ้ย เฮ้ย ใครกันล่ะคะ ใครจะหมดแรงกันล่ะคะ ว้ากากเลือด ไหวไหมโอกิตะซัง ทุกคนพยายามเข้า ท่าน himiko นะ คอยดูอยู่นะ เอียเฮีย แต่ถึงกระนั้นทุกคนก็สมแล้วจริงๆ จำนวนคนแค่นั้นสามารถทำการหยุดการเคลื่อนไหวของมากาสึกามิได้ ไม่ได้หรอก ดูยังไงกำลังรบก็ไม่เพียงพอ ถึงแม้เจ้าพวกนั้นน่ะจะเก่งกาจกันบ้าขนาดไหนก็ตาม แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่พลังของตัวบุคคล เข้าใจไหม สุดท้ายสิ่งที่ตัดสินการต่อสู้เนี่ยก็คือจำนวน ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วก็แค่โดนจัดการเท่านั้น และ3คนนั้นก็ยังหาถิ่นฐานของศัตรูไม่เจอด้วย โถ่ยถ้าเกิดผมสามารถคิดกลยุทธ์ที่แม้แต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่สามารถจินตนาการได้แบบท่านพี่ได้แล้วก็ ว้า มีสัตว์ประหลาดโผล่มาจากในป่า ว่าไงนะ โถ่ยว่าแล้วผมไม่ไหวจริงด้วยงั้นเหรอ ท่านโนบุคาสึเอาเป็นว่าอพยพชาวบ้านก่อน อารามานะเงาคุ้นๆนะ เมื่อดูยังไงก็เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ปริศนาที่ทำการโจมตีใส่หมู่บ้านนะคะเนี่ย เอ๊ะ สิ่งมีชีวิตหรือเปล่านะ มายังไงก็โอเคค่ะ ถ้าเกิดเป็นคนชั่วก็คือเซเบอร์ และตอนนี้เนี่ยท้องก็หิวด้วย ก็เลยหงุดหงิดอยู่นิดหน่อย ก็ทำการช่วยเหลือในขณะที่ตกอยู่ในอันตราย แล้วก็ขอข้าวแกงกะหรี่มากิน และให้ช่วยมาตามหาเซเบอร์คนใหม่ด้วยดีกว่า เพราะแบบนั้นเตรียมใจไว้เถอะนะคะ ไอ้เจ้าเทพที่ชั่วร้ายที่หน้าตาอะไรแปลกๆ จงเร่าร้อนขึ้นมาซะ อันโทเลียม คาตาแฟรกตี้ชิป เอ็กซ์คาลิบา เรียบร้อย แล้วมันก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ไหม ฮู้ ตัดออกมาเป็นรูป X ได้อย่างรู้สึกดีเลยค่ะ สมแล้วที่เป็นตัวฉัน โอยะ ที่อยู่ตรงนั้นน่ะ รู้สึกว่าจะเป็น อ่ะ ขอโทษค่ะ เป็นใครกัน ลืมไปแล้ว แก นี่เพื่อนซีที่ไปแข่งรถกับพี่สาวของเจ้ามายังไงล่ะ และทางนี้คือใคร อ๋อ จ้าจ้านี่เอง นากายโยชิคง จัดการไปเลย เฮีย ท่านจ้าจ้า จำไว้ดีๆล่ะ จะว่าไปแล้ว ไอ้เจ้าจิ๋วที่เป็นท่านป้าตัวใหญ่เนี่ยมาอะไรกันน่ะ ไม่รู้หรอก แต่ถ้าเกิดพุ่งเข้ามาแล้วก็ช่วยไม่ได้ อะไร ถ้าเกิดเจ้าพวกนี้เป็นลูกมือของนายท่านแล้วก็ ตอนนั้นน่ะก็คงจะให้ท่านจ้าจ้าจัดการให้นั่นแหละ โผล่มาแล้ว นี่มันนากาโยชิที่จะเผลอทำการจัดการลูกน้องของท่านป้านี่นะ เอาจริงๆ น่ากลัวนะเนี่ย นี่ออกมาอย่างหล่อเลยอาจารย์ลี มือเป็นไซส์กำลังดีในการฝึกฝนเลย โอ้ไม่เลวเลยนะลง ใช่แล้ว มาแข่งกันดีกว่าว่าจะสามารถจัดการได้กี่ตัวน่ะ มาแข่งกัน อย่าเลยอย่าเลย ไม่ใช่เด็กแล้วแท้ๆ โอ้อะไร ไม่มีความมั่นใจงั้นเหรอ แก่แล้วจริงๆนะฮิปโป เอาไปสักหมัดไหม เท่านี้ข้าก็นำไปตัวหนึ่งแล้ว ต้องอย่างนั้นเซ่ไปกันเลย เฮียฮ่าฮ่าฮ่า จะว่าไปแล้วพวกโอคิตะจังอยู่ไหนกันนะ ร่า39ปริดดับ เนี่ย ฟาร์มก็อย่าเมามัน มาสเตอร์คะมาอีกแล้วค่ะ ทุกคนน่าถึงขีดสุดแล้ว ยังหรอกยังพอไหว เมจูก็โดนใช้ไปหมดแล้วไม่ได้ใช้เฟยแต่ว่าแอปเปิลทองเนี่ยหมดเกลี้ยงแล้ว มีอะไรกิ้งขึ้นมาอะ รู้สึกลางสังหรณ์ดีขึ้นมาเลย เอ๊ะว่ายังไงนะคะ ผู้ที่ตอบสนองคำอธิษฐานของคนที่มาจากอีกฟากหนึ่ง ของช่องว่างอันห่างไกล ฮู้โอคิตะอาเธอร์นี่เองดูเหมือนว่ากำลังจะลำบากนะ จะขอช่วยแล้วกัน คุณคือ ถ้าไม่ตายมาจินซังบีม ไปอีกตัว มีอะไรสุดยอดออกมาเลยอะ อะไร แกก็มากันเหรอ ก็มีหมอกสีดำมาขัดขวางอยู่ก็เลยเข้ามาไม่ได้นะ แต่ว่าเมื่อกี้หมอกมันก็ล่วงหายไป ก็เลยให้ทุกคนแยกย้ายเพื่อมาตามหาน่ะ ก็กำลังอยากจะยืมมือแมวพอดีเลยค่ะ เอาจริงๆเนี่ยช่วยได้มากเลย น้องพี่คะ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้แล้วก็ ไหว ไหวแน่ๆ ทุกคนมาช่วยแล้วสินะ อาลาลา สถานการณ์ดูไม่ค่อยสู้ดีแล้วเนี่ย มิบูโร ในที่สุดก็สามารถจับหางเจอที เจอแล้ว มา ก็ได้ซีมานะครับผม แล้วไอ้เจ้าพวกนั้นก็มาช่วยได้จริงๆเว้ย ให้เห็นแต่ตัวเป็นกาวๆกันนึกว่า จะลงท่าไปไหนกันซะอีก แล้วก็มี 2/2 ต่อเลยนะครับผม เดี๋ยวเราเข้ากันเลยแล้วกันนะจ๊ะ โอ้ มีได้ชุดใครด้วยอ่ะ แต่ว่า AP ไม่พอไม่เป็นไร กัดแอปก็ได้ เราอยากรู้จริงๆเลยว่าเราจะได้ ชุดของใครมา กำลังเดาว่าเป็นชุดของโอกิตะ เฮ้ยเหนื่อยจัง ก็น่าจะเหนื่อยอยู่หรอก เอาเป็นว่าน่าจะสามารถพักหายใจกันได้ การรบตอนนี้เนี่ยก็เพียงพอในการต่อต้านแล้ว แต่ว่า ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยก็เป็นแค่ศึกล้างผลาญเท่านั้น ตอนนี้ เพราะว่าพวกชั้นออเทอร์เนี่ยก็เลยสามารถพักหายใจได้นะคะ แต่สุดท้ายสถานการณ์ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเลย ถึงแม้จะสามารถหยุดได้ชั่วคราว แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่การถ่วงเวลาเท่านั้น แต่ว่าการแก้ปัญหาเนี่ยยังไม่สามารถทำได้ นั่นสินะครับ แต่ถึงกระนั้น พวกเราก็ทำได้เพียงแค่ต่อสู้ต่อไปเรื่อยๆเท่านั้น น่าจะพอสามารถทำอะไรได้แล้วล่ะ ซากาโมโตะซังก็แปลว่าเจอแล้วใช่ไหม ถึงแม้จะใช้เวลาบ้างก็ตามนะ แต่ตัวข้าหาเจอเรียบร้อยแล้ว ฐานทัพของเจ้าพวกนั้น ฐานทัพเหรอคะ ดาวโอกาสเนี่ยนะ แบบนี้พรุ่งนี้ฝนตกแน่เลยอะ มาโคยกัน เก่งมาก สมแล้วที่เป็นดาวโอกาสคุง ไม่เลวเลยไม่ใช่เหรอ ไอ้นี่นี่ ไอ้นี่นี่ ขอนะขอนะ ก็บอกว่าใครเป็นดาวโอกาสกันละเฟ้ย ฮึ มา เพราะไอ้เจ้าคนที่ชื่อว่าไซโต้เนี่ยมันปล่อยหางออกมาให้เห็นง่ายๆนะ ก็มันโผล่ออกมาเพื่อทำการสืบค้นพวกเรา ก็เลยตามมันจนไปเจอฐานทัพยังไงล่ะ แล้วก็เกิดอวดดีคิดจะล่อเข้าไปทั้งอย่างนั้นฉันก็เลยทำการต่อยแล้วก็พากลับมายังไงล่ะ กูจ็อบโอเรียวซัง สมแล้วโอเรียวซังเข้าใจดีมากเลยค่ะ พูดว่านะถ้าเกิดโอเรียวไม่มาเกะกะแล้วก็ข้าคนเดียวเนี่ยก็ทำการจัดการทุกคนในนั้นเรียบร้อยแล้ว จ้าจ้าจ้า เอาเป็นว่าตอนนี้ก็มาถึงจุดที่น่าจะสามารถทำอะไรได้แล้ว ที่เหลือก็แค่อธิษฐานว่าเจ้าพวกนั้นน่ะมีวิธีการที่จะสามารถจัดการสถานการณ์นี้ได้ พวกเขาเนี่ยถ้าปล่อยสถานการณ์แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆก็อาจจะทำให้เขาลำบากเองก็ได้ อย่างน้อยก็น่าจะรู้วิธีการที่จะสามารถหยุดมาคัตสึคามิได้ละมั้ง ถ้าเช่นนั้นจะบุกโจมตีไปที่ฐานของพวกนั้นหรอกครับ ยิ่งปล่อยเวลาไปนานเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งเสียเปรียบรีบไปกันดีกว่านะ แต่ถึงกระนั้นยังจำเป็นต้องหยุดการเคลื่อนไหวของมาคัตสึกามิอยู่ก็จะให้บางส่วนเนี่ยไปทำการรับมือพวกมัน เฮ้อ อร่อยจัง อ่ะงั้นฉันขอต่อสู้ต่อแล้วกันนะคะ เพราะว่าไอ้เจ้าหนูโมลิน่ะ มันปากดีพูดถึงการแข่งขึ้นมานี่คะ ท้าเขาสู้ไปทั่วเลยนะนากาโยชิคุง เอ๊ะจะทำการจัดการให้สิ้นเลย ผมกับโอเรียวซังเนี่ยจะไปทางนั้นแล้วกันนะเพราะพวกผมน่ะยังไม่ได้ต่อสู้เลยยังไม่ได้หมดแรง โอเรียวซังเองเนี่ยพออยู่ประเทศนี้รู้สึกมีแรงขึ้นมายังไงก็ไม่รู้คาดหวังได้เลยนะ งั้นอิโซซังฝากนำทางทุกคนแล้วก็คุ้มครองมาสเตอร์ด้วยแล้วกันนะครับ มาก็ได้ ยอสงั้นที่เหลือเนี่ยก็แค่ตัวฉันแล้วก็มิไรจังไปทำการจัดการฐานทัพของศัตรูตุ้มแบบนี้สินะ แบบนั้นได้เลย โอคิตะ การจัดการเจ้าพวกนั้นน่ะพวกเราจะจัดการเอง ค่ะเข้าใจดีค่ะฮิจิกาตะซัง ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ช้าก่อน ผมเองก็จะไปด้วยอ้าวแล้วใครจะดูแลหมู่บ้านล่ะไอ้เจ้าพวกที่ทำการสังหารท่านพี่สาวน่ะผมจะล้างแค้นคืนเอง ท่านโนบุคัตสึ โยสไปกันเถอะเรื่องของมาคัตสึกามิเนี่ยฝากด้วยนะ ค่ะไปกันเถอะค่ะรุ่นพี่ นี่เปลี่ยนชุดพร้อมลุย พร้อมไหมโอคิตะ โอ้โหครบเครื่องกันเลยทีเดียวโอคิตะซัง เอ๊ะเข้าใจดีค่ะฮิจิกาตะซัง โอคิตะซังชุดนั้นมันทั้งสองคน โอคิตะซังชุดนั้นมัน ไปกันเถอะค่ะ master หน้าตาดูจริงจังเหลือเกินความเกาหายไป 90% ฐานทัพของเจ้าพวกนั้นน่ะมันหลุดจากที่นี่ไป ช้าก่อนสิครับ หายใจไม่ไหวแล้ว แกนี่ตามมาทำไมเนี่ยฮะ ข้างหน้างั้นเหรอ โยสไปกันเถอะ คนนี้ก็ครบเครื่องเหมือนกันไฟ รออยู่เลยนะรอหัวหน้า แก แล้วชุดอันนั้น ไซโต้ซัง อะไรแก ออกมาคนเดียวแบบนี้น่ะ ไม่สิปล่อยให้ทหารคอยอยู่รอบๆหรือเปล่า เซริสวาน่ะอยู่ข้างหน้านี้ครับ กลางลบยังเหลืออยู่มากก็ตามแต่มีแต่ทหารกระจอกเท่านั้น ถ้าเกิดเป็นพวกเจ้าแล้วก็น่าสามารถจัดการได้หมดแล้วครับ เอ๊ะ นั่นหมายความว่า ไซโต้คุงหรือว่า ทำให้ลำบากเรื่อยเลยนะ โอ้ย พวกแกไปกันเถอะ โอ้ยนี่มันหมายความว่ายังไงเนี่ย สปายสองต่อเหรอ ฮิจิกาตะซังน่ะรู้อยู่แล้วเหรอ หัวหน้าหน่วยที่3ไซโตฮาจิเมะน่ะไม่มีทาง ที่จะหักหลังชินเซ็นกุมิเป็นเด็ดขาด นั่นก็ขอบคุณนะ ถึงแม้จะเป็นตัวข้าแต่โดนเชื่อใจโดยรองหัวหน้ามากเลย จะรู้สึกดีใจ หรือว่าจะรู้สึกรำคาญดีไม่รู้นะครับ มา งานแบบนี้เนี่ยมีแต่ผมที่สามารถทำได้เท่านั้นแหละ เพราะว่าพวกเราแต่ละคนเนี่ยมีแต่พวกที่มีแต่เรื่องดาบอยู่ในหัวนี่นะ งั้นก็ เพราะแบบนั้นทุกคนรีบๆไปเลยสิ ถ้าเกิดชักช้าเนี่ยเดี๋ยวความจะแตก ไซโต้ซังขอบคุณมากเลยค่ะ โอโตโอกิตะจังไม่สิโอคิตะ เจ้าเนี่ยไม่ได้หรอกนะ เอ๊ะ หมายความว่ายังไงคะ รองหัวหน้าพวกนายจะผ่านไปก็ไม่เป็นไรหรอกนะ แต่ว่าโอคิตะเนี่ยไม่ได้ไม่ปล่อยให้ผ่านทำไมอ่ะ เข้าใจไหม นั่นคือเงื่อนไข ในการผ่านที่นี่ไป เข้าใจแล้วไปกันเถอะNatZillaเอ๊ะทำไมอ่ะเฮ้ยมาคุยตกลงอะไรกันเองเล่า เรื่องที่เจ้าคนแบบนี้พูดออกมาเนี่ยไม่จำเป็นต้องโอเคกับมันก็ได้นี่นะ หุบปากไปซะเทสโซไร้ที่พัก ถ้าคิดจะมาเกะกะแล้วก็เดี๋ยวจะฟันทิ้งอีกคน ว่าจะฟันใครทิ้งนะ ไปเถอะนะคะ master ไซโต้ซังน่ะมีธุระกับตัวฉันค่ะ แต่ว่า จ้ะ เวลาไม่มีแล้วฮิจิกาตะซังฝากด้วยนะคะ ไปก่อนนะไซโต้ ครับรีบไปเถอะครับ รุ่นพี่คะ ไปเถอะเวลาไม่มีแล้ว โอคิตะซังไปกันเถอะนะ เข้าใจแล้วไปกันเถอะนะทุกคน อะไรกันเนี่ยจริงๆเลย ฮะไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยจะยังไงก็ช่าง ถ้าอย่างนั้นก็ ไปแล้วนะ ไม่เป็นไร จะรอคอยทั้งสองคนนะ เดี๋ยว ที่ว่าอะไรไม่เป็นไร ที่ว่ารออยู่อะไรหรอ เฮ้ย ทำเสียจังหวะจริงๆเลยนะราชินีคนนั้นน่ะ แล้วก็ฝนตก จริงๆด้วยเว้ยเฮ้ยอย่างที่โอคิตะซังได้บอกไว้ ฝนตกลงมาจนได้เหรอ เอาล่ะโอคิตะถ้าถอยหลังกลับไปทั้งอย่างนั้นแล้วก็จะจบลงแค่นี้ เอายังไงล่ะ ไม่ค่ะจะขอผ่านไป นั่นสินะ สุดท้ายแล้วโอคิตะจังนี่แหละก็จะทำการฝ่าเข้ามาตลอดเลยนี่นาด้วยดาบ ก่อนอื่นขอถามก่อนนะคะ เหตุผลคืออะไรหรอ เหตุผล นั่นสินะ เซอร์วาเนี่ย จะมากหรือน้อยก็มีความปรารถนาของตัวเองอยู่ ในกรณีของผมน่ะก็คือตัดสินชี้ขาดกับโอคิตะจัง ที่ว่าโอคิตะจังเนี่ยเป็นนักดาบมือหนึ่งของชินเซ็นกุมิน่ะมันรู้สึกยังไงอยู่นะ เฮ้ทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยคิดจะมาป่าดาบกับตัวฉันเลยแท้ๆ มาอารมณ์ไหนคะเนี่ย ไม่ เรื่องนั้นก็นะ ก็ฉันน่ะถ้าเกิดเอาจริงขึ้นมา แกอาจจะตายได้นี่นะ เรื่องนั้นมันยังไงกันนะ และก็บังคับใช้ตัวละครด้วยจ้าใช้โอคิตะซังนะครับผมแล้วก็เป็นชุดสงสัยแจกชุดจริงๆนะเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวตัวมันมี skill หลบมี skill เพิ่มพลังป้องกันใช่ไหม เดี๋ยวเราเอาชุด อันนี้ไปก็ได้มั้ง เพิ่มพลังโจมตีควิกด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นโอคิตะซังของตัวยืมอยู่แล้ว ไม่ต้องจัดอะไรมาก ไป ลุย นี่ส่วนไซโตฮาจิเมะ
新選組一番隊隊長、沖田総司。
นี่ ชุดใหม่จริงด้วยเว้ย มันก่อนคิดเล่นๆว่าใช่หรือเปล่า ดังใช่จริงนะครับผม มา เอาไงดีเนี่ย ชาร์จเกตเหรอ ชาร์จเกต ชาร์จเกต ชาร์จเกตก็ได้
お任せいざ。
โอเค เต็มแล้ว อ๋อ ใช้ master skill ไม่ได้นี่หว่า เพราะว่า master ไปอีกก่อน ลืม เพิ่ม critical เพิ่ม critical แล้วก็ดูดดาว ดูดดาวให้ใครอยู่คนเดียว มา
これでいざお任せを。
เท่านี้ก็จบแล้วล่ะ
これで決める。取った。無明三段突き。
やっべえ、いて。
さて、お団子でも食べて帰りませんか？
ไปกินไดโกะแล้วก็กลับกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยว เธอจะไปลุยต่อไม่ใช่เหรอ ไอ้เจ้าพวกนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ต้องรายงานท่านหัวหน้า โดนตาย ช้าไปแล้ว ไอ้เจ้าพวกมิบูโร่เอ๋ย <laughs> ไม่รู้ทำไมนะ ทำการฟันพวกมิบูโร่เนี่ย มันรู้สึกดีจังเลย อิโซซัง ระวังตัวด้วยนะ อย่าได้ใจมากเกินไป ไม่เป็นไรหรอก เจ้าพวกที่เก่งกาจเนี่ยจะการฟันทิ้งให้หมด ฮิจิกาตะคุง เดินหน้ามากเกินไปแล้ว โนบุคาสึคุงแล้วก็น้องชายคุง ตามมาทันไหม <laughs> ทำไมผมต้องแบกเตาด้วยอ่ะ ขออภัยนะครับ ท่านโนบุคาสึ กลิ้งไปก็ไม่เป็นไรเนาะ ฉันจะช่วยด้วยนะคะ ช่วยแบกเลยก็ได้มั้ง นี่มันหมายความว่ายังไงกัน ยามานามิคุง ที่ว่าว่ายังไงกันอะไรหรอครับ มา ก็ไม่คิดแต่แรกแล้วว่าไซโต้คุงเนี่ย คิดจะมารับใช้ฉันจริงๆ แต่ว่าฉันคิดว่าเธอน่ะเป็นพรรคพวกอยู่จริงๆนะ หัวหน้าซิริสาวะ หรือว่าสงสัยในตัวฉันหรอครับ ได้ยินเป็นอย่างอื่นด้วยงั้นเหรอ ยามานามิเอ๋ย แก ที่โดนคอนโดให้คว้านท้องตัวเองน่ะ อย่าบอกนะ จะมาหักหลังตัวฉันน่ะ ฮะ ครั้งนี้ตัวฉันเสี่ยงเดิมพันกับตัวคุณนะ หัวหน้าซิริสาวะ ครับ ก็อย่างที่พูดไป จะขอไปด้วยกัน แม้จะสุดทางจะเป็นนรกก็ตาม ไม่คิดที่จะหักหลังเลย แม้แต่น้อยครับ อย่าขอโทษนะ เพราะว่าเจ้าพวกงี่เง่ามันเอะอะขึ้นมา คำพูดคำจาก็เลยแย่ลงนะ เธอที่โดนคอนโดทำให้ควานท้องตัวเองน่ะคงไม่หักหลังตัวฉันหรอก แน่นอนอยู่แล้ว เพราะพวกเราน่ะเป็นพรรคพวกที่โดนฆ่าทิ้งโดยชินเซ็นคุมิของเจ้าพวกนั้น มาแล้วงั้นเหรอ เอาด้านนี้เป็นไงบ้าง เท่านี้ก็จบแล้วค่ะ อย่าไปพูดว่าบ้านะ อย่าเลยอย่าเลย ไม่ไหวจริงๆนะเนี่ย ก็เพราะแบบนี้ ถึงไม่อยากประดาบกับเจ้านี่ยังไงล่ะ ดาบและทีมไทยของฮาจิเมะจังน่ะ มันมีความหมายว่า ไม่สู้กับคนที่แกร่งกว่ายังไงล่ะ ไซโต้ซัง เป็นแบบนั้นเองเหรอคะ อ๋อ อะไร ไม่อยากจะให้ฉัน กับยามานามิซังเนี่ยเผชิญหน้ากันสินะคะ ตอนนั้นคนที่สังหารยามานามิซังน่ะคือตัวฉันค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวฉัน ต้องสังหารยามานามิซังอีกรอบนึงน่ะ ก็เลยทำแบบนั้นใช่ไหมคะ เป็นคนดีขึ้นมาเลย ไซโต้ฮาจิเมะจัง จะเป็นอย่างนั้นได้ไงกันเล่า ฉันก็แค่ไม่พอใจที่แกเนี่ยโดนเรียกว่าคนที่แข็งแกร่งที่สุดของชินเซ็นกุมิก็เท่านั้นแหละ มันก็ แค่นั้นแหละ งั้นเหรอคะ ไซโต้ซังเนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะคะ ช่างเป็น ชินเซ็นกุมิที่ปวกเปียกจริงๆเลย ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่คอยอยู่ดูฮิจิกาตะซังอยู่ดูชินเซ็นกุมิจนถึงตอนสุดท้าย ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ดูจนถึงตอนสุดท้ายก็ตามนะ ไม่หรอกค่ะ ขออยู่ดูจนจบจริงๆนั่นแหละ ไซโต้ซังน่ะ ทั้งคอนโดซัง ฮิจิกาตะซัง แล้วก็ทุกคนของชินเซ็นกุมิ ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย ฉันน่ะก็แค่ เป็นผู้ชายที่อยู่ในฝั่งของคนที่น่าสนุกกว่า ก็เป็นเพียงแค่ชายที่เป็นเช่นนั้น นะโอคิตะจังเอ๋ย มีอะไรเหรอคะ แกเนี่ยมีสายตาดีแบบนั้นเหรอ ซายังไงกันคะเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ งั้นเหรอ อาจจะใช่ก็ได้นะ เอ้า รีบไปไป ค่ะ อะไรเรา มีอะไรอีก ดาบอิสระของไซโต้ซังน่ะ แข็งแกร่งมากเลยนะคะ มากกว่าใครที่เคยป่าดาบด้วยซะอีก ก็บอกแล้วโอคิตะจังเอ้ย ถ้าแพ้เนี่ยก็ไร้ความหมายนะ อย่างเนี้ย โอเค แล้วก็ได้ fame point 2,400 นะครับ ผมได้หินเพชรมา 1 เม็ด แล้วก็ได้ชุด ปลดชุดของโอคิตะจังได้ใช่ไหม ชุดฮาโอรินะครับผม แล้วก็ยังไม่จบนะจ๊ะ ยังมีเนื้อเรื่องต่อ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันบอกว่าต้องไปเคลียร์เนื้อเรื่องในส่วนของไอ้เจ้าไอ้เนี่ยนบุไอ้พวกนี้ให้หมดก่อนนะครับผมถึงจะสามารถไปต่อได้ โอเค ก่อนจะจบวิดีโอคลิปนี้เราขอไปอัพชุดให้โอคิตะจังให้ดูว่า
ようこそ、レオナルド。
จะเปลี่ยน artwork หรือเปล่านะครับผมโอกิซังซังโอคิตะซังอยู่หนใดอ๋ออยู่นี่ แล้วก็อันนี้เป็นปลดชุดของโอคิตะซังนะครับผมกินของค่อนข้างเปลืองน่าดูเลยแต่ว่าโอเคอยู่ยังพอรับได้แล้วก็ทาเคอุจิซังไม่ได้ขยันวาด artwork ใหม่เลยจ้า <laughs> เอา pose เป็นท่า pose ปกตินะครับผมไม่ใช่ artwork ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนชุดเฉยๆนะจ๊ะ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมดูตัวละครก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมโอเค ก็สำหรับวิดีโอในครั้งนี้เนี่ยก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันในคราวหน้าครับ สวัสดีครับ